Test ก่อนส่งสินค้านะครับ เป็น EQ RAMSA นะครับ ลูกค้าจากประเทศพม่านะครับ สั่งซื้อไปนะครับ วันนี้เรามา test ก่อนส่งกันเลยนะครับ เครื่องจูนโดยคร่าวๆเอาไว้แล้วประมาณนี้นะครับ ทั้ง EQ Compressor ต่างๆนะครับ สวย เล่นคู่กับ mix ครับ Soundcraft FX16 นะครับ เดี๋ยวเรามาฟัง test เสียงก่อนส่งนะครับ เราจะส่งคลิปให้ลูกค้าเพื่อความสบายใจครับ ไปกับเพลงตัวอย่างเลยครับ
เธอจากไปใจห่วงหา นับวันตั้งตาเฝ้าหาเฝ้า คอย เหงาใจซึมโศกสวงละทม คอยหาเธอ หลับตื่นเพ้อถึงเธอเรื่อยไป คิดถึงเขาทุกอย่าง ไม่ว่างเว้นอารมณ์โศกตรมหัวใจหวั่นไหว นั่งคิดนอนฝัน การงานก็ทำไม่ได้ คิดถึงเธอมากไป รู้ไหมใครคิดถึงเธอ ถึงไกลห่างกันแค่ไหน หัวใจฉันอยู่ใกล้ เธอเสมอ นับวันคอยเฝ้าคอยมองเมื่อ เพ้อกังวล คิดถึงเธอจนแทบ ขาดใจ
นะครับสนใจเครื่องเสียงคุณภาพสภาพสวยๆกิ๊บๆนะครับ มีรับประกัน 3 เดือนทุกชิ้นนะครับ ต้อง1ซาวโปรมิวสิกนครปฐมครับ ติดต่อโทร 0823292891 นะครับ ซื้อที่ไหนไม่จบซื้อที่ไหนมาแล้วเสียงไม่ดีไม่ถูกใจ มาหามาปรึกษาเราได้ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปส่งนะครับให้ลูกค้า
ทุกอย่าง
ไปประเทศพม่านะครับ
ไม่ว่างเว้นอารมณ์
โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ
โศกตรมหัวใจหวั่นไหว นั่งคิดนอนฝัน การงานก็ทำไม่ได้ คิดถึงเธอมากไป รู้ไหม ใครคิดถึงเธอ ถึงไกลห่าง